สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะรักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันจ้าอีกหนึ่งเมนูประจำครอบครัวทำกินง่ายทำกินบ่อยนะ <laughs> แกงส้มหมูสามชั้นใส่มะละกอถั่วฝักยาวนี่เลยแกงยังไงให้มันเข้มข้นหมูมีความนุ่มๆเปื่อยๆกำลังกินนะมาค่ะก็จะมีมะละกอเนาะผักแล้วก็จะเป็นถั่วฝักยาวค่ะแล้วก็จะมีหมูสามชั้นค่ะหมูสามชั้นการก็จะหั่นลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็เลือกหมูสามชั้นที่มันไม่มันมากค่ะเตรียมไว้ประมาณ 3-4 ขีดนะคะพริกแกงส้มประมาณ3ช้อนกะปิ2ช้อนแกงกันแบบเข้มข้นเข้มข้นไปค่ะลงมือแกงกันจ้าก่อนที่จะแกงส้มหมูสามชั้นเนาะอยากจะให้หมูอ่ะมันมีความนุ่มๆการจะตั้งหม้อเสร็จแล้วเอาหมูอะค่ะหมูสามชั้นลงมารวนก่อน เอามารวนให้หมูสามชั้นมันมีความตึงๆนี่ไงเอามารวนแบบนี้ก่อนนะลองทำดูค่ะแล้วมันจะได้ความหอมๆจากหมูสามชั้นแล้วก็หมูสามชั้นมันจะมีความนุ่มๆพอตอนแกงเสร็จแล้วอะ รวนพอให้มันหมูมันมีความแบบตึงๆสามชั้นนี่แล้วแต่เลยนะใครจะหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ <laughs> เอาชิ้นให้มันสวยงามของการก็จะชิ้นอวบๆนิดนึง รวนให้หมูมันมีกลิ่นหอมๆ เนี่ยให้มันเหลืองๆหอมๆประมาณนี้นะ เอาค่ะจากนั้นเราก็จะเอาในส่วนของ พริกแกงอะค่ะพริกแกงกับกะปิใส่ลงไป ผัดผัดผัดรวนๆกับหมูสักเล็กน้อย เอากลิ่นเนาะ หลังจากนั้นเราก็ เติมน้ำค่ะใช้น้ำสะอาดเติมลงไปทำเป็นน้ำแกงค่ะ นี่เห็นไหมเติมให้ท่วมหมูเนาะ เอาค่ะประมาณนี้แล้วเราก็ละลายกะปิกับพริกแกงส้ม นี่เห็นไหมดูสิน่ากินเลยหมูมันก็จะมีความตึงๆแล้วก็มีความหอมๆค่ะทีนี้เราก็จะรอให้น้ำแกงนะคะเดือด น้ำแกงเริ่มเดือดแล้วเนาะการก็จะมาปรุงรสชาติโดยการจะใส่รสเปรี้ยวลงไปก่อนเลยน้ำมะขามเปียกค่ะ สักประมาณ4ช้อน 4ช้อนนะคะ หลังจากนั้นใส่น้ำปลาค่ะ น้ำปลาสักประมาณ1ช้อนก่อน ชิมรสชาติมันจะออกมีความเปรี้ยวเปรี้ยวแต่ยังเปรี้ยวไม่มากยังไม่ต้องให้เปรี้ยวได้ที่สักทีเดียวนะ ก็จะเติมน้ำมะขามเปียกไปประมาณ5ช้อน นี่ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ผักค่ะ ใส่ถั่วฝักยาวลงไป หลังจากใส่ถั่วฝักยาว เสร็จแล้วกันก็จะปล่อยเดือดไว้สักพักหนึ่งเพื่อที่จะเคี่ยวหมูเคี่ยวถั่ว การจะเคี่ยวถั่วให้ถั่วมันมีความนิ่มๆหน่อย ในส่วนของมะละกอค่ะ มันสุกง่ายอยู่แล้ว การจะใส่อันดับทีหลัง แล้วก็น้ำตาลการก็ยังไม่ได้ปรุงในขั้นตอนนี้เนาะ เดี๋ยวการค่อยมาปรุงกันอีกทีนึงปรุงเบื้องต้นไว้แค่นั้นก่อน แล้วก็เคี่ยวหมูค่ะ ให้หมูมันมีความเปื่อยๆนิ่มๆนิดนึง จ้า ประมาณนี้นะ การก็จะใส่มะละกอค่ะ ใส่ลงไป เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันอีกทีนึง นี่ผักเริ่มนิ่มๆแล้วนะ ทีนี้เราก็มาชิมรสชาติกันอีกทีนึงค่ะ รสชาติของการมีเปรี้ยวอมเค็มหน่อยๆละค่ะ ทีนี้เราจะมาปรุงรสชาติกันโดยการจะใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายสักประมาณ 1 ช้อน จะให้มันมีความออกเปรี้ยวๆหวานๆเนาะ เปรี้ยวอมหวาน เปรี้ยวยังไม่ได้ การก็จะเติมน้ำมะขามเปียกลงไป 5 ช้อน ก็จะเป็น 6-7 ช้อนนะคะ เพิ่มเติมน้ำปลาค่ะ อีกสักประมาณ 1 ช้อน นี่ค่ะ มันจะมีความเปรี้ยว มีความอมหวาน แต่ว่าการยังไม่ให้เปรี้ยวจากน้ำมะขามเปียกที่สุดนะคะ ค่ะ ทุกอย่างสุกหมดแล้ว รสชาติเริ่มได้ที่แล้ว ค่ะ ปิดท้ายด้วย บีบมะนาวลงไปค่ะ เอาความเปรี้ยวหอมนะ การจะบีบมะนาวลงไปสักประมาณ 2 ลูก ค่ะ นี่ค่ะ ปรุงจนรสชาติได้ที่มีความเปรี้ยวหอมของมะนาวขึ้นมาแล้วนะคะ ค่ะ ผักทุกอย่างนุ่มหมูนุ่ม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ปิดแก๊สเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เราก็จะได้แกงส้มหมูสามชั้นใส่ถั่วฝักยาวใส่มะละกอแบบบ้านๆแบบนี้ค่ะ อีก1หม้อนะคะ เตรียมทอดปลาเค็มหมูเค็มไข่เจียวไข่ดาวมาเลยค่ะ นี่เลย หมูมีความนุ่มแล้วก็ผักค่ะ